สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
LOVEintrend ครับ ความรักไม่เคยตกเทรนด์ In Trend ตลอดเวลา และจะ In Trend ตลอดไปครับ รายการเราแพร่ภาพออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง Cable News และ KC1 ครับ ผมโปเต้ครับ
ดิฉันจิ๋วค่ะ LOVEintrend เป็นรายการที่สนับสนุนและส่งเสริมให้สังคมแสดงออกซึ่งความรักที่มีต่อกันและกันอย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ และรายการของเราก็ยังสรรหาเรื่องราวความรักดีๆ มาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำในช่วง Story of Love ค่ะ
ครับ และยังมีคำถามดีๆครับคำถามเกี่ยวกับความรักสไตล์ LOVEintrend ครับ ในช่วง Question of Love ครับ
และในช่วงท้ายของรายการช่วง Sharing of Love รายการของเราก็ขอเป็นแบบอย่างในการแบ่งปันความรักผ่านการกระทำและสนับสนุนบุคคลที่เป็นตัวอย่างของสังคมค่ะ
ครับ เรามาเข้าสู่ช่วงแรกเลยครับพี่จิ๋วช่วง Story of Love วันนี้พี่จิ๋วมีอะไรมาฝากครับ
เป็นเรื่องราวความรักระหว่างสองแม่ลูกค่ะ เพื่อให้เข้ากับเทศกาลวันแม่นะคะ
อ๋อ อยากไปชมแล้วสิครับ
เอาถ้าอยากไปชมไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Story of Love Story of Love วันนี้เป็นเรื่องราวความรักที่บริสุทธิ์ และแสนจะน่าประทับใจระหว่างแม่และลูก ผู้เป็นแม่ต่อสู้ เสียสละ อดทน และทำทุกอย่างเพื่อลูก แม้แต่การมีชีวิตอยู่ เธอก็ขอมีชีวิตอยู่เพื่อลูก เธอตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตอย่างเข้มแข็ง และแข็งแกร่งที่สุดเพื่อลูกของเธอ โดยที่เธอเองนั้นไม่อาจคาดคิดได้เลยว่า จะได้รับผลตอบแทนใด ๆ กลับคืนมา ลูกชายเอง แม้จะไม่ได้รับรู้กับโลกภายนอกมากนัก แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ก็คือ รักแม่ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณกันทิมา และเด็กชายณัฐรุตหรือน้องพีนะคะ ซึ่งเป็นคู่แม่ลูกที่มีความน่ารักมาก มีความรักความผูกพันกัน ซึ่งน่าประทับใจและเราอยากนำเสนอค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับทั้งสองคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพีสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ ขอถามคำถามเลยนะคะว่า ตอนนี้น้องพีอยู่โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนถนนสุรนารายณ์
อ๋อ อยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ป.3 ค่ะ
ป.3 แสดงว่าอายุประมาณ
9 ขวบ
9 ขวบแล้ว 9 ขวบแล้วนะคะ
ค่ะ
หน้า
พี่ยิ้มหน่อยดินั่งยิ้มยิ้มเดี๋ยวคุณมิสเตอร์บี
น้องมีความพิเศษทางด้านไหนคะ
คือเขาก็จะคุยเก่งค่ะแล้วก็ช่างซักช่างถามนะคะ
แล้วความผิดปกติของเขาคือ
คือเขาจะช้านะคะทำอะไร ช้า
ก็คือการเรียนรู้แล้วก็ทางด้านสติปัญญา
ค่ะ ใช่ค่ะจะช้า
จะช้ากว่าปกติ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เกิดค่ะ
ตั้งแต่เกิดเลย
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่
ทราบ ค่ะตั้งแต่เกิดเลยค่ะทราบตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดก็ทราบเลย
ค่ะ
คุณหมอบอกหรือว่าเรารู้เองคะ
คือคุณหมอไม่ได้บอกค่ะบอกแต่ว่าน้องเป็นหัวใจรั่วแต่ว่าคือได้ยินคุณหมอพูดนะคะตอนที่คุณหมอมาตรวจนะคะ
อ๋อคุณหมอพูดว่า
ค่ะ คือเขาพูดแบบไม่ดังแต่ก็ได้ยินนะว่าน้องเป็นดาว ค่ะคำนี้จะรู้ค่ะ
แล้วเรา
แต่ว่าคุณหมอไม่ได้บอก
แต่คุณหมอไม่ได้บอกเราแต่เราได้ยิน
ค่ะได้ยินคุณ
เมื่อเราได้ยินเนี่ยเรารู้สึกผิดหวังหรือว่าเสียใจไหมในตอนนั้น
ก็เสียใจนะคะแต่ว่า ก็คิดว่าในเมื่อเขาเกิดมาแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะก็จะเลี้ยงดูเขา ก็เสียใจก็เสียใจอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็คิดว่า
อืม ค่ะ
ก็จะดูแลเขาให้ดีนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะก็คิดอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะในเมื่อเขาเกิดมาแล้วค่ะ
ค่ะ ยังไงก็คือลูกของเรา
ลูกค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้ว ตอนนี้คุณพ่อของน้องอยู่ที่ไหน
พ่อของน้องเป็นคนโคราชแต่ว่าแม่เป็นคนนครนายกค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วแต่งงานกันที่นี่
แต่เจอกันที่กรุงเทพแต่งที่กรุงเทพ
แล้วมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณพ่อ
เสียชีวิตแล้ว
เนื่องด้วยสาเหตุอะไรคะ
อุบัติเหตุค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ปี55ค่ะวันที่2กันยา
เดือนกันยาเมื่อปี 2555
ค่ะเดือนกันยา ค่ะ
ค่ะ
ปีหน้าเลย
แล้วตอนนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนแม่ลูก
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยเคยคิดท้อใจ หรือว่าแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
คิดค่ะ
มี
คิดแต่ว่า ท้อแต่ว่าก็พยายามคิดว่า ถ้าท้อแล้วลูกจะอยู่ยังไงจะเป็นยังไง
อืม
ก็พยายามบอกตัวเองว่าต้องสู้ต้องสู้
อืม
ท้อนะคะไม่ท้อไม่ใช่ไม่ท้อท้อนะคะ
ใช่
เหนื่อยท้อ
อืม
แต่ว่า
ต้องสู้
ต้องสู้ค่ะ
เพื่อลูก
จ้ะ
อืมค่ะ แล้วตอนนี้คุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ
ก็ตอนนี้ก็รับจ้างซักรีดค่ะ
รับจ้างซักรีด
ค่ะ
รายได้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายสำหรับสองคนไหมคะ
คือตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มทำนะคะก็ยังไม่ลงตัวดีเลยค่ะ
อืม
ค่ะกำลังเริ่มหาลูกค้าอยู่ลูกค้าที่จะมารับให้รับซักรีดอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่ลงตัวค่ะ
ค่ะ
ก็ยังติดขัดอยู่ก็พยายามจะหามาให้ได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะขอถามนิดนึงว่าน้องเคยถามหาคุณพ่อไหม หลังจากที่คุณพ่อเสียไปแล้ว
ถามค่ะ ถามอยู่ถาม
แล้วเขาก็รับรู้ว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหน
ค่ะรับรู้เขาก็จะบอกว่า
อืม
พ่อขึ้นสวรรค์แล้วเขาก็จะพูดแบบนี้ค่ะ
ค่ะอ๋อ
<laughs> พ่อขึ้นสวรรค์แล้ว
ค่ะถ้าวันหนึ่งเนี่ย ไม่มีคุณแม่แล้วอะเคยคิดไว้ไหมว่าเขาจะอยู่ยังไง
โอ้คิดมากเลยค่ะก็เลยพยายามบอกตัวเองว่าต้องไม่เจ็บ ต้องไม่ป่วย
อืม อืม
คือถ้าลูกป่วยดูแลได้แต่ถ้าตัวเองป่วยกลัวแล้วใครจะมาดูแลลูกห่วงลูกมาก
อืม
จ้ะ
อืม
คือแบบว่าถ้าป่วยธรรมดาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนี่ก็ไม่คิดอะไรมาก คือกลัวป่วยถึงขั้นแม่นอนโรงพยาบาลอะไรนะคิดไปเรื่อยเปื่อยนะคะ
อ่า แล้วใครจะดูแลเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วใครจะดูแลเขา
น้องพีรักคุณแม่มากแค่ไหนคะ
พูดสิลูกพูดดีๆเลย ทับฟ้า
เท่าไหร่นะ
ทับฟ้า นั่งดีๆสิลูกนั่งพูดกับคุณครูดีๆเดี๋ยวแม่คุณครูจะมิตรบินไงนะลูก
เท่าไหร่นะ เงยหน้าขึ้นมองหน่อยมีท่านผู้ชมดูอยู่ รักคุณแม่มากแค่ไหนคะ
ทำมือสิลูก
<laughs> เท่าฟ้าใช่ไหมเมื่อกี้เห็นได้ยินแป๊บๆนะ
พูดว่าไง
เท่าฟ้า
พูดดิ
เท่าไหร่ไหน
ทับฟ้า ทับฟ้า
ฟ้าก็ยิ่งใหญ่สุดๆแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้น้องพีบอกรักคุณแม่พูดได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
อ่ะบอกว่าพีรักแม่แล้วก็กอดคุณแม่ได้ไหมคะ เนาะนี่ถึงเวลาจะให้กอดเต็มที่เลยนะนี่ที่สัญญาไว้
พูดดิลูก พูดดิลูก นั่น
บอกรักคุณแม่มองหน้าแม่หน่อย น้องพีรักแม่
เร็วๆลูกคนเก่งเร็วๆแม่
เอาให้กอดคุณแม่ก็ได้หอมแก้มแม่ด้วยนะ
กอด อ่ะหอมแก้มแม่
รักแม่
นี่คือเรื่องราวความรักที่น่าประทับใจระหว่างแม่กับลูกซึ่ง LOVEintrend อยากบอกว่าซาบซึ้งใจมากในความรักความผูกพันที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองคน และทำให้เรารู้ว่า ความผิดปกติใดๆอันเกิดจากร่างกายภายนอกนั้นไม่ได้มีผลหรือเป็นอุปสรรคใดๆต่อความรักอันบริสุทธิ์ใจที่มีอยู่ภายในระหว่างคนสองคนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรักของแม่ที่มีต่อลูกนั้นบริสุทธิ์ใจและยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายค่ะ
ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
เป็นไงบ้างคะโปเต้ Story of Love
โอ้โหน่าประทับใจมากเลยครับ แม่กับลูกคู่นี้แบบอื้อหือสุดยอดเลยครับ แม่นี่อึดมากๆเลย สู้มากเลยครับ
ใช่
คือบอกว่าห้ามท้อห้ามถอยห้ามทุกอย่าง
ห้ามจนห้ามเจ็บ ห้ามตาย
เพื่อลูกคือมีแต่ความรักของแม่ครับ ที่ทำได้ขนาดเนี้ยอดทนได้ขนาดเนี้ยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศเข้าสู่ช่วง 2 ของรายการนะคะ Question of Love วันนี้โปเต้มีคำถามอะไรคะ
ครับ Question of Love นะครับ เราต้องเข้าบรรยากาศวันแม่ครับ เราก็ต้องเกี่ยวกับแม่
อ๋อ ค่ะ
ความรักของแม่นะครับ
ค่ะ
จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยดีไหมครับ
ค่ะ
ช่วง Question of Love ครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่โคราชซูครับ หรือสวนสัตว์นครราชสีมา วันนี้นะครับ เรามีพิธีกรรับเชิญนะครับ นั่นก็คือ นี่ชื่ออะไรครับ
เต้ยเต้ยพรสิรินาถค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากหนองน้ำแถวนี้ค่ะโผล่ขึ้นมาเลย
อ๋อผุดขึ้นมาเลย เป็นผีเสื้อสมุทรหรือเปล่าครับเนี่ย
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงประมาณนั้น โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาถามคำถามนะครับ เกี่ยวกับความรักคำถามในช่วง Question of Love ครับ และสัปดาห์นี้คำถามในช่วง Question of Love คือ
วันแม่แห่งชาติปีนี้ คุณอยากทำอะไรเป็นพิเศษให้กับคุณแม่ของคุณ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโชคครับ
วันแม่ปีนี้ครับ วันแม่พี่อยากทำอะไรเป็นพิเศษครับ เพื่อแม่ครับ
ก็กะว่าจะไปไหว้แม่ว่าเอาดอกไม้ไปเอาดอกมะลิครับไปไหว้แม่ครับก็เป็นพื้นๆแต่ จริงๆเราไม่กล้าบอกแม่ผมรักแม่ไม่กล้าบอกน้องแต่ก็แสดงออกอย่างอื่น
อ๋อ
ว่ารักแม่ก็แสดงออกทุกวันอยู่แล้วครับ
อย่าง
อ๋อ
รักแม่
เช่น
อย่างเช่นเป็นคนดีให้แม่ไม่ให้แม่ เสียใจครับคือเป็นคนดีตลอดครับ
น่ารักมากค่ะ
ครับ
โอเคครับ
ครับ Love in Trend
Love in Trend
ชื่อมิ้นค่ะ
กันครับ
พาแม่ไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวที่ไหนครับ
ทุ่งดอกกระเจียวค่ะ
ทุ่งดอกกระเจียวโอเคครับ
ผมอยู่บ้านครับไหว้แม่อยู่บ้านครับ
ไหว้แม่
อยู่บ้านก็แบบเอาดอกมะลิไปไหว้แล้วก็ล้างเท้ากับเท้าแม่แค่นี้นะครับ
ไหว้ยังไง โอเคครับ Love in Trend
Love in Trend ชื่อน้องอะไรคะ
น้องเพชรครับ น้องนุ่นค่ะ
น้องนุ่น
น้องเสือ
น้องเสือนะคะคำถามก็คือถามว่าวันแม่ปีนี้น้องจะทำอะไรเป็นพิเศษเพื่อให้กับแม่หนูจะทำอะไรลูก
ไหว้แม่ทำให้แม่มีความสุขครับ
โอ
น่ารักมาก
้
กอดแม่ค่ะ
กอดแม่
กอดแม่
ค่ะ
น้องเสือทำอะไรลูก ทำอะไร
ทำอะไรครับ
คิด กอดแม่หอมแก้มแม่ไหม ไหมครับ น้องกินไอติมน้องไม่ตอบอ่ะ โอเคไม่เป็นไร LOVEintrend มองไปที่กล้องลูก
น้องทักครับ
แล้วน้องตัวเล็กชื่ออะไรลูก
น้องอะไรลูก น้องแทนครับ
น้องแทนกับน้องแทนนะคะ วันแม่ปีนี้หนูจะทำอะไรเป็นพิเศษให้กับคุณแม่คะ
ไหว้แม่
ไหว้แม่
ไหว้แม่ครับ
ไหว้แม่ครับ
ว่ายังไงครับ
ไหว้ยังไงลูกไหว้ยังไงลูกไหว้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 นี่แม่อ้วนนี่แม่ลูก ไหว้ไหว้
ดอกไม้นะครับต้องซื้อดอกไม้ไหม
ซื้อไหมลูก
ซื้อ
ครับ
ดอกอะไรดอกอะไร
ดอกอะไรลูก
แม่ใช้ดอกอะไร
ดอกอะไรลูก จำได้ไหม ดอกมะลิ ดอกมะลิดอกมะลิครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ Love in Trend
กบค่ะอ๋อชื่อก้อยค่ะ ซื้อของให้แม่ค่ะ ซื้อเป็นเสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าเป็นสิ่งที่แม่ชอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อค่ะ จะซื้อดอกไม้มากราบแม่ค่ะ วันแม่ทั้งทีเป็นดอกมะลิค่ะ
ต้องดอกมะลิอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับ
LOVEintrend มีค่ะ จิ๊บค่ะ
อิงค่ะ
หนูนาค่ะ
ถ้าวันแม่ปีนี้ครับอยากทำอะไรพิเศษเพื่อแม่ครับ
อยากทำความดีเพื่อแม่ค่ะ
อยากทำความดียังไงครับ
ก็จะเป็นเด็กดีค่ะ แล้วก็ตั้งใจเรียนค่ะ
ทำให้ครบ10ข้อ
ค่ะ
เด็กดีต้องครบ10ข้อโอเค
ซื้อพวงมาลัยไปกราบเท้าแม่ค่ะ
ซื้อพวงมาลัยโอเค
ตั้งใจเรียนค่ะ
ตั้งใจเรียน
ทำการอวยพรไปกราบแม่ค่ะ
อ๋อโอเคครับทำเองเลยใช่ไหมไม่ได้ซื้อนะ
ไม่ได้ซื้อ
ทำเองโอเคครับ
LOVEintrend น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเนยครับ
เนย
ชื่อก้าวครับ ชื่อตาครับ ชื่อกีครับ
กาครับ
คำถามก็คือวันแม่ปีนี้น้องจะทำอะไรเป็นพิเศษเพื่อให้กับแม่คะ
ไหว้แม่ครับ
อ้าวแล้วทุกวันนี้ไม่ได้ไหว้
ไหว้ครับ
ไหว้เป็นพิเศษดอกไม้
ไหว้เป็นพิเศษครับ กอดแม่ครับ
เอาพวงมาลัยไปให้แม่แล้วก็จะไม่ทำให้แม่เสียใจครับ
น่ารักที่สุด
เป็นลูกที่ดีของแม่ครับลอยพวงมาลัยไปไหว้แม่แล้วก็จะกราบแม่หอมแม่แบบ ครับ
สุดยอดมาก น้องนะคะ
บอกแล้วแม่ทำให้แม่มีความสุขครับ
ดีมากค่ะ
โอเค
LOVEintrend 1 2 3 LOVEintrend
เป็นไงบ้างครับพี่จิ๋ว Question of Love
โอ้โห น่าชื่นใจแทนคุณแม่มากเลยค่ะ ที่ลูกๆตอบมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ
แล้วถ้าพี่จิ๋วล่ะครับพี่จิ๋วจะทำอะไรเพื่อแม่เป็นพิเศษครับ
ก็ เนื่องจากว่าพี่จิ๋วไม่ได้อยู่กับคุณแม่นะคะ คุณแม่อยู่ต่างอำเภอ ก็จะไปเยี่ยมคุณแม่ค่ะ แล้วก็ไปไหว้คุณแม่ซื้อของไปฝากคุณแม่ค่ะ
ไปยังไงครับ ขับรถไปหรือนั่งรถเมล์
ใช่ค่ะขับรถไปค่ะ
นั่งรถขับรถไปนะครับ โอเคครับพี่จิ๋วนั้นเรามาเข้าสู่ช่วง 3 กันเลยครับ
ค่ะ
ช่วง Sharing of Love วันนี้เราไปกันที่ไหนนะครับ
เราไปที่ชุมชน 30 กันยาปลายนาค่ะ ซึ่งบุคคลตัวอย่างของชุมชนนี้นะคะ เป็นผู้หญิงค่ะ เพื่อให้เข้ากับเทศกาลวันแม่นะคะ
เข้ากันเลย
ค่ะท่านก็อยู่ในวัยของคุณแม่แล้ว หรือเป็นคุณยายก็ได้แล้วค่ะ น่าประทับใจมาก
น่าประทับใจมากๆครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Sharing of Love Sharing of Love ในวันนี้เราอยู่ที่ชุมชน 30 กันยาปลายนาค่ะ บุคคลตัวอย่างในวันนี้คือคุณเจริญชุมเกษียณ ปัจจุบันท่านอายุ 69 ปีแล้วนะคะ ท่านเป็นคนที่ทำงานร่วมกับท่านประธานชุมชนมายาวนานมากค่ะ และทุกวันนี้ก็ยังคงทำงานเพื่อชุมชนอย่างสม่ำเสมอค่ะ
คือบุคคลคนนี้เคยร่วมงานกับผมตั้งแต่ปี 2518 นะครับ ทำกันมาสมัย เป็นหมู่บ้าน คราวนี้ก็ทำกันติดต่อเนื่องมาจนเทศบาลครอบ แล้วก็มาตั้งชุมชนเป็นชุมชน 30 กันยาปลายนา แล้วก็เขาเป็นคนมีจิตอาสา คือ 1 เป็นอสม 2 เป็นกรรมการหมู่บ้าน 3 เป็นกรรมการกลุ่มออมทรัพย์ ที่ชุมชนผมทำอยู่ทุกวันนี้ สิ่งที่เขา ทำ เพื่อสังคมเนี่ยเขาเป็นจิตอาสาจริงๆ เพราะเขา มีใจให้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นอะไร ในกลุ่มในชุมชน เขาทำให้เราทุกเรื่อง ผมจึงเอาเขามาเป็นบุคคลตัวอย่าง ครับในชุมชน
ขอรับรองว่าคนนี้ดีจริง ที่ประธานเขาพูดนะคะ เขาเป็นคน จิตใจ อ่อนน้อม <laughs> แล้วก็ คือใครจะเรียกไปทางไหนเขาไปได้หมด เขาไปได้หมดค่ะ จิตใจเขาดี รับรอง
ดิฉันภูมิใจมากค่ะที่ท่านประธานได้เลือกมาเป็นตัวอย่าง ของชุมชน 30 กันยาปลายนาค่ะ เพราะว่าได้ช่วยงานท่านประธานมาตั้งแต่ พ.ศ. 18 ค่ะ และก็มีงานอะไรท่านประธานก็จะเรียกมา ช่วยตลอด และได้ช่วยทางชุมชนถนนไม่ดี หรือน้ำประปาแตกอะไรนี้ก็ จะช่วย แจ้งทาง 1559 ได้มาช่วยดูแลมาทำให้ทางชุมชนตลอดเลยค่ะดิฉันตั้งใจว่าต่อไปก็จะช่วยท่านประธานดูแลตลอดไปค่ะ
น่าชื่นชมจริงๆเลยนะคะสำหรับบุคคลตัวอย่างท่านนี้ ท่านเป็นผู้หญิงแม้จะอายุมากแล้ว แต่น้ำใจงามจริงๆค่ะ LOVEintrend ขอชื่นชม และขอสนับสนุนให้รักษาความดีแบบนี้ และมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปนะคะ
และทั้งหมดนี้คือ LOVEintrend ที่เราอยากนำเสนอ และเราขอเป็นกำลังใจทุกท่าน มีความรักที่สวยงาม เพราะความรักที่สวยงามอันเนื่องมาจากรักแท้ จะทำให้สังคมของเราน่าอยู่ค่ะ
ครับ LOVEintrend ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเราทางช่อง Cable News และ KC1 ครับ และท่านใดมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือมีเรื่องราวดีๆ ที่อยากนำเสนอทำได้ทางช่องทางด้านล่างเลยครับ และทุกท่านยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของเราครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าความรักไม่เคยตกเทรนด์ in trend ตลอดเวลา และจะ in trend ตลอดไปครับสวัสดีครับ
และจะอินเทรนด์ตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ